เอาครับ การแข่งขันในฤดูกาลใหม่เริ่มขึ้นแล้วครับ เตะคิกออฟออกมา แต่ว่าเตะแล้วก็ไม่ได้มีการวิ่งย้อนอะไรนะครับ แล้วเนี่ยครับทอมเบรดี้อายุ สี่สิบสี่ เข้าไปแล้วนะครับ ที่เส้นห้า ความหยอดลูกนี้ทัชดาวน์ง่ายๆเลย ให้กับทางด้านของคริสกอดวินเป็นทัชดาวน์แรกของเกมทำให้เจ้าบ้านตอนนี้ขึ้นนำไปแล้ว หก แต้มครับ เดี๋ยวดูว่าพอมาในพื้นที่ติดๆแล้วในเกมรับของ Buccaneers จะเหนียวแค่ไหนนะครับ เอามี blitz เข้ามาแดกขว้างหยดหยอดแล้วก็รับได้ซีดีแลมขึ้นมาทัชดาวน์เลยหรือเปล่า กรรมการบอก
Touchdown
ทัชดาวน์นี่แก้ตัวสำเร็จนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำลูกหลุดสองหนนะครับแต่ว่านี่แก้ตัวด้วยการรับทัชดาวน์ เป็น down ที่สองต้องเข้า end zone ครับ โอ้โหแล้วเบรดี้ยังไงครับขว้างมาทัชดาวน์ครับ
โอ้ตรงนั้นนี่ทำไมคาวบอยถึงได้สับสนล่ะครับ
โอ้แล้วก็เลือกที่จะขว้างให้กับคนที่รู้ใจที่สุดคนหนึ่งในสนามก็คือกลองครับ
ภาพจะจับที่โนราโจนนะครับตัวผิดพลาด
shotgun ครับ
เอ้า snap ตามอีกแล้ว
ลูกนี้แม่ แล้วทำให้ขว้างรับทัชดาวน์ครับ
เอ้ากลายเป็นดีครับ touchdown
โอ้แล้วก็แม่ลูกนี้ตอนแรกคิดว่าจะกลายเป็นพลาดของคาวบอยส์แต่สุดท้ายเนี่ยดึงบอลกลับมาแล้วก็ขว้างเป็นทัชดาวน์ครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ลูกนี้ snap มาไม่ดีครับเบียร์เดส
โอ้โหนี่ fumble เลยนะ แล้วก็กลายเป็นว่าทำให้บัคนั้นเสีย เสียเส้นนะครับ
บอกแม่ไปปัดทำไมไม่ปัดได้แล้ว
อ้าวคราวนี้ดีครับ ซัวไลน์
สามสิบห้าหลาเตะเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่สถานการณ์พลิกจากการที่ได้ turnover มานะครับคาวบอยนำอยู่สองแต้มครับ
เมื่อกี้เบอร์ร่ายิ่งแล้วใหญ่
เบรดี้เบรดี้เหงือเหงือแล้วขว้าง bomb เลยมีโอกาสด้วยลูกนี้ทัชดาวน์ครับโอ้โหสวยมากให้กับแอนโทนิโอบราวน์ทำทัชดาวน์แซงกลับขึ้นมานำครับ
บริสเข้ามา
แล้วก็โอ้โหลูกนี้ทัชดาวน์สบายๆครับโดยกลองครับ
ไปบริสใส่เบรดี้ครับ
โอ้โหแล้วเบรดี้นี่แกก็ชอบที่จะหลอกล่อและอย่างที่บอกครับพลาดมาเมื่อไหร่เบรดี้ทำแต้มเมื่อนั้นครับ จะ blitz หรือเปล่า ถามมา shotgun นะครับเซดริกวิลสันวิ่งหลอกล่อ ขว้างลูกนี้ลึกเลยแล้วก็รับทัชดาวน์ครับ โอ้โหเป็นคูเปอร์เอาแต่คูเปอร์เจ็บหรือเปล่า คูเปอร์ดูเหมือนจะเจ็บนะครับคือจริงๆแกมีปัญหาเจ็บข้อเท้าอยู่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับคราวนี้สี่สิบแปดหลาถือว่าไม่ใกล้นะครับค่อนข้างไกลเลยแหละ เดี๋ยวดูว่าโซไลจะเตะได้ดีแค่ไหนครับ ตั้งได้ เตะลูกนี้มีมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นแล้วเข้าไปครับ คาวบอยตอนนี้พลิกมานำอยู่หนึ่งแต้มแต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งวางใจทอมเบรดี้ เตะเข้าเพื่อที่จะมีโอกาสชนะครับ เดี๋ยวดูครับ ตั้งได้เตะเข้าไปสบายๆครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์พลิกกลับมาครับนำอยู่ด้วยสกอร์ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้าเหลือสองวิโอ้แบบนี้นี่แทบจะเรียกว่าแบเบอร์แล้วครับ แม่ดักเพรสกอตนี่เสียดายเลยครับ
ตั้งแต่ผมมองไอ้ลูกหลังสุดเนี่ยแหละไอ้ลูกผลักเนี่ยแหละของกอดวิน ซึ่ง มันไม่ควรเกิดขึ้นไง กรรมการ ลูกนี้มันผิดพลาดมาแมลลี่ของทาง เอ็น บี ซี ยังบอกเลยแมลลี่นี่คือกรรมการเก่านะ
ครับ
บอกว่าเป็น โอ พี ไอ